สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับ วันนี้จะมา swap ค่าแก๊สนะครับแบบเร่งด่วนให้ดูนะครับ โดยใช้เหรียญไหนก็ได้นะครับที่เรามีอยู่ จะเป็นเหรียญ MSC ก็ได้นะครับ หรือเหรียญอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ถือไว้นะครับ วันนี้ผมจะลองใช้เหรียญนี้นะครับ จะใช้เหรียญนี้ให้ดูนะครับ swap เป็น BNB เพื่อมาเป็นค่าแก๊สนะครับ เผื่อใครต้องการค่าแก๊สด่วนเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มี USDT มา swap ก็ใช้เหรียญอื่น swap ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ คลิกตรงนี้เลยครับ ผมจะใช้เหรียญนี้นะครับ เพราะเหรียญ MBS เราเสียดายเนาะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะ swap นะครับ ผมจะใส่สัก 30 นะครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับมีเราจะได้ 42 บาทนะครับ กด confirm เลยครับ ในกรณีที่เราหาไม่ที่อื่นไม่ทันนะครับ แล้วกดตัวนี้ครับ รหัสผ่านครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ค่าแก๊สขึ้นมาหรือยัง BNB ขึ้นมาหรือยังนะครับ เมื่อกี้นี่มีอยู่เท่าไหร่ขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่มีอยู่30 35นะครับ เฮ้ยเท่าไหร่ลืมไปแล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการ swap แบบเร่งด่วนนะครับ ในกรณีที่เรา หาที่ไหนไม่ทันก็ใช้ MSC ของเรา swap แก้ขัดไปได้อยู่นะครับ สักนิดสักหน่อย หรือเหรียญไหนก็ได้นะครับ ที่เราถือไว้เก็งกำไรนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทำอย่างที่ผม swap ให้ดูนะครับ มันบางทีเรากำลังทำธุรกรรมอยู่BNB เราหมด เราก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ง่าย ก็อย่างผมทำให้ดูนะครับ เพื่อเอามาเป็นค่าแก๊ส ในกรณีเราหมดแบบฉุกเฉิน หาไม่ทันก็ใช้วิธีอย่างผม ทำให้ดูนะครับ ง่ายดีครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ สอนเพื่อเสริมความรู้ให้กับพี่น้องนะครับ เรียนรู้กัน นะครับ คนไหน ยังไม่รู้ก็ดูในคลิป คนไหนรู้แล้วก็ ช่วยกันสอนคนอื่นต่อไปนะครับ สอนพี่น้องเรา หรือเตรียมสอนคนใหม่ทำคลิปสอนคนใหม่นะ โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆครับ สวัสดีครับ